ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้
ครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับในการติดตั้ง อี พี ดี กันร้อนใต้หลังคานะครับวันนี้ก็ให้เห็นการติดตั้งไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับมาดูส่วนนี้ก่อนติดตั้งนะครับนี่คือส่วนของหลังคาที่ยังไม่มีการติดตั้งนะครับก็คือส่วนนี้นี่คือส่วนของหลังคาเมทัลชีทเดิมนะครับที่ยังไม่มีการติดตั้งนะครับแล้วก็นี่คือส่วนที่เห็นนี่คือการติดตั้งเรียบร้อยแล้วด้วยแผ่น อี พี ดี กันร้อนนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องติดต่อไปจนถึงสุดนะครับก็คือติดในห้องทั้งหมดนะครับนี่คือส่วนของแผ่น อี พี ดี โฟม ทั้งหมดนะครับที่มีการติดตั้งแผ่น อี พี ดี กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่หน้างานที่นี่นะครับเป็นการติดตั้งโดยทีมงานของพี่ตั้มบ้านโฟมแล้วก็ของทีมงานคุณคณากรแจ้งสว่างหรือว่า Service Terrace Construction นะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดภายในอาคารที่มีการติดตั้งนะครับส่วนการทำงานนั้นนะครับก็ยังมีแผ่น อี พี ดี โฟม ที่เราเก็บไว้อยู่แบบนี้นะครับแล้วก็นี่คืออ่ะนะครับลองไปฟังเจ้าตัวนะครับวันนี้นะครับมาติดตั้งอยู่ที่นี่นะครับอ่ะเป็นไงคุณคณากรวันนี้มาทำอะไรอยู่ที่นี่อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับก็เอ่อมาจริงๆแล้วมาทำแค่ห้องน้ำกับห้องครัวนะครับโดยใช้เอ่อตัวโฟมหกนิ้วนะครับเราจะ
ครับ ครับ
ทำห้องน้ำห้องครัวโดยที่ไม่ใช้เสาไม่ใช้คานนะครับที่นี่นะครับก็วันนี้ก็
ครับ
เอ่อทำงานไปได้ เอ่อไม่ไม่ตามเป้าหมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปรากฏว่าเราขุดไปแล้วเจอดินค่อนข้างแข็งนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ดีไซน์เอ่อ เสาเข็มโฟมนะครับรับประมาณสักต้นหนึ่งก็สักประมาณสักเอ่อ
ครับ ครับ
หกร้อยกิโลนะจากการคำนวณเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อห้องน้ำห้องครัวเดี๋ยวก็ลองดูต่อไปนะครับว่า
ครับ
step ต่อไปก็คือพรุ่งนี้เราจะจบงานเทพื้นให้ได้
ครับ
นะครับนะวางแผ่นพื้นแล้วก็เทพื้นส่วนงานอันนี้เป็นงานบ้านเก่าซึ่งเจ้าของบ้านก็ทำเองนะครับทำกันเอง
ครับ ครับ
นะครับก็เราก็มายิงฉนวนให้นะครับงั้นงานเราก็มีสามงานหลักๆครับผม
ครับ ครับ ครับผมนะครับอ่านี่คือส่วนหนึ่งของการมาทำอยู่ที่นี่นะครับวันนี้ก็คือหลักๆก็คือการมาทำระบบห้องครัวห้องน้ำนะครับแต่ที่ท่านเห็นนี้คือในส่วนของเอ่อติดฉนวนกันร้อนใต้หลังคานะครับส่วนงานที่คุณคณากรพูดถึงที่บอกนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของที่จะทำกันที่นี่นะครับก็คือการติดตั้งนะครับในส่วนของเอ่อห้อง เอ่อเดี๋ยวนะครับ ในส่วนของห้องครัวและก็ห้องน้ำนะครับที่กำลังติดลงฐานรากนะครับซึ่งที่นี่ดินจะแน่นแล้วก็แข็งมากเลยนะครับนี่ครับน้ำที่อยู่ในหลุมนี้นะครับใส่น้ำไว้ยังเอาไม่ลงเลยนะครับก็จะเป็นการขุดนะครับทั้งหมดขึ้นมานะครับทั้งหมดจะลงเข็มสิบต้นนะครับก็เป็นเข็มที่ยาวเมตรยี่สิบนะครับวันนี้ขุดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็ เจ็ดนะครับเหลืออีกสามหลุมนะครับเพราะขุดยากเห็นไหมครับว่าดินแน่นมากนะครับยังไม่ลงลึกขนาดนี้นะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานหรือว่าการใช้งานนะครับวันนี้ที่นี่นะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับก็จะเห็นว่าผมก็อยู่ที่นี่แหละครับที่ติดตามกันนะครับทั้งหมดนี้เรามาทำงานหลักก็คือการต่อเติมห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็มาเสริมโดยการติดตั้งฉนวนกันร้อนใต้หลังคาแบบนี้นะครับใครที่สนใจระบบ อี พี ดี สร้างบ้านใหม่ต่อเติมบ้านปรับปรุงบ้านด้วย อี พี ดี ตามสไตล์ช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นั้นสามารถติดต่อมาที่ผมได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หรือ ไลน์ แอดสัญชัยกับช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์หรือติดตามได้ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า วันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด วันเสาร์ แปดโมงถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็วันอาทิตย์ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับติดตามทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับก็ติดตามกันทุกท่านก็ติดตามได้ทุกเรื่องราวของบ้านและการก่อสร้างอยู่บน YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องราว